คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมกลับมานะฮะหลังจากที่ไปดำเนินการเรื่องลิขสิทธิ์มานะครับอ่ะเกือบถูกปิดบัญชีไปนะครับผมยังเหลือรอดโอกาสนะครับผมกู้บัญชีกลับคืนมาได้นะฮะถ้าโดนอีกเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาอีกหรือเปล่านะครับแต่ช่วงที่ยังอยู่เนี่ยก็มาทำคลิปให้ทุกคนนะครับผมได้รับฟังกันต่อไปแล้วกันนะครับก็ยังจะมีคลิปวัดเรตติ้งนะครับผมเหมือนเดิมนะแล้วก็เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะทำคลิปอะไรนะครับผมหลังๆเนี่ยกระแสคลิปก็ตกลงไปนะครับผมแล้วก็บวกด้วยที่ผมไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะฮะวันนี้เนี่ยจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนิยายนะครับผมที่มีคนเอามาลงไว้ในเว็บเด็กดีนะครับชื่อว่าศิลา สองพันยี่สิบ นะครับผมเป็นศิลาภาคสอง The Sila นะครับทำคลิปไปสองคลิปนะครับผมในตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองเป็นการอ่านนิยายนะก็อยู่ดีเนี่ยอยู่ดีคลิปก็มีกระแสขึ้นมาเฉยเลยนะครับจากตอนแรกเนี่ยที่ยอดวิวไม่กี่พันแต่ว่าขึ้นมาหลักแสนเนี่ยภายในไม่กี่วันนะครับก็เลยงงเหมือนกันนะครับผมหลังจากที่บัญชีเนี่ยมันถูกกู้กลับคืนมาก็มีคนสนใจให้ความนิยมเยอะนะครับวันนี้ก็เลยจะมาขออ่านนะครับผมนิยายเรื่องศิลา สองพันยี่สิบ The Sila เนี่ยในตอนที่สามนะครับหลายๆคนเนี่ยเม้นไว้ในคลิปนั้นนะครับผมว่ามินตราหายไปไหนเนื้อหามั่วมากเลยนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ได้ฟังใน อี พี แรกนะครับผมในเนื้อหาเนี่ยคือเขาได้พูดถึงว่าคนรักของศิลานะครับหรือว่ามินตราเนี่ยได้เสียชีวิตไปตั้งแต่คลอดลูกนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาอ่านเนื้อหาในตอนที่สามให้ทุกคนฟังนะครับตอนที่สามเนี่ยเขาใช้ชื่อว่าศิลาได้พบหัวใจดวงใหม่อีกครั้งอาจจะเป็นยังไงนะครับผมหัวใจดวงใหม่เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันนะครับศิลาต้องสูญเสียกิจการทั้งหมดไปเพราะอุบายของชาโต้และวันผู้วางแผนให้เขาดื่มน้ำที่มียากล่อมประสาทจนเซ็นยกทุกอย่างให้กับชาโต้กว่าศิลาจะรู้ตัวก็สายเกินไปศิลาฟื้นขึ้นมาในรีสอร์ทของตัวเองต้องมาพบว่ารีสอร์ทไม่ได้เป็นของตัวเองอีกต่อไปชาโต้เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อไปดูกิจการที่ตัวเองได้ฉกชิงมาจากศิลาและให้ยิปโซเป็นคนดูแลรีสอร์ทและจับตาดูศิลาไว้ซึ่งทาคิชิก็ไม่พอใจนักแต่ต้องทำตามคำสั่งของชาโต้ยิปโซบอกกับศิลาว่าเขาไม่รู้เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นและความอยากได้อยากมีของชาโต้แต่ครั้งนี้ศิลาไม่ได้มุ่งเป้าหมายไปที่การแก้แค้นหรือเอาทุกอย่างกลับคืนมาแต่ศิลาหวังว่าจะทำให้ยิปโซหลุดพ้นจากคนพวกนั้นซึ่งแตกต่างจากเธอนะความเป็นห่วงเป็นใยที่ศิลามีต่อยิปโซทำให้ยิปโซตกหลุมรักศิลาในคืนนั้นเป็นอีกคืนที่ศิลาต้องพักฟื้นจากยากล่อมประสาทที่ยังไม่หมดฤทธิ์เขาหลับตาลงและฝันถึงคนรักศิลาดึงหญิงคนรักเข้ามาโอบกอดและจูบเบาๆที่ริมฝีปากของเธอ แล้วอยู่ดีๆ ภาพของเธอคนรักก็เบลอและค่อยๆจางหายไป ศิลาสะดุ้งตื่นด้วยอาการที่หายใจไม่ออก พอลืมตาขึ้นมา พบว่ายิปโซนั่งอยู่ข้างๆ และถามว่าศิลาเป็นอะไรฝันร้ายใช่ไหม เธอได้ยินศิลาตะโกนเรียกชื่อผู้หญิงคนหนึ่ง เธอจึงวิ่งเข้ามาที่ห้องของศิลา หน้าตาของศิลาดูตกใจและหวาดกลัว ยิปโซจึงเข้าไปกอดศิลาเพื่อปลอบใจ และหวังที่จะได้เข้าใกล้ศิลาด้วยความรักที่เธอมีต่อศิลา ยิปโซบอกกับศิลาว่าจะคอยอยู่ข้างๆศิลา ต่อให้ศิลาไม่มีใครหรือไม่เหลืออะไรแล้วก็ตาม เขาจะคอยปกป้องศิลาไม่ยอมให้ชาโต้หรือใครมาทำร้ายศิลาอีก ศิลาจับยิปโซเข้ามามองหน้าใกล้ๆ แล้วทั้งคู่ก็จูบกัน สำหรับยิปโซแล้วนี่คือความรักที่เธอจะมอบให้กับศิลา แต่สำหรับศิลามันคือความไว้ใจที่มีให้กับผู้หญิงคนนี้ เพราะลึกๆในใจแล้วศิลายังคงไม่ลืมหญิงคนรัก ค่ำคืนใต้แสงจันทร์นี้จึงเป็นของเขาทั้งคู่
ช่วยอยู่กับฉันได้ไหมตลอดไปได้ไหมเธออย่าไปรักใครรักฉันคนเดียวได้หรือเปล่าฉันขอมากไปหรือเปล่าแค่นั้นทำให้ฉัน
เช้าวันต่อมาเมื่อตะวันสาดแสงเข้ามาในห้องทะลุม่านจนทำให้ภายในห้องเห็นแสงสว่าง ศิลาตื่นขึ้นมาด้วยร่างกายที่ไม่ได้สวมเสื้อผ้า รวมถึงยิปโซด้วย เขายกตัวขึ้นมามองยิปโซที่กำลังหลับอยู่ แล้วเอื้อมมือหยิบไรผมของยิปโซแนบหู ศิลายกตัวเองออกจากเตียงนอนและไปอาบน้ำ เมื่อศิลาทำธุระเสร็จเรียบร้อย จะมาปลุกยิปโซให้ไปอาบน้ำต่อ ศิลาออกจากห้องเพื่อไปหาอาหารเช้ามาให้ยิปโซทาน แต่เมื่อมาถึงห้องกลับเห็นประตูเปิดทิ้งเอาไว้ ศิลาเอะใจจึงรีบวิ่งเข้าไปในห้อง มีผู้ชายสองคนกำลังพยายามจับตัวยิปโซอยู่ ศิลาเข้าไปขัดขวางและต่อสู้กับชายสองคนนั้น แต่ด้วยความที่ศิลากำลังฟื้นตัวจากที่โดนยากล่อมประสาทขนาดรุนแรงไป และศิลาไม่ได้ฝึกการต่อสู้เป็นระยะเวลานาน ทำให้เขาไม่สามารถช่วยยิปโซเอาไว้ได้ ยิปโซถูกจับขึ้นรถตู้ไป ศิลาจึงตัดสินใจเดินทางกลับกรุงเทพเพื่อไปบอกกับชาโต้ให้ช่วยตามหายิปโซ เพราะศิลารู้ว่าชาโต้อยู่ที่กรุงเทพเพื่อเข้ามาดูกิจการของศิลาที่เขาแย่งไป แต่เมื่อศิลาได้พบกับชาโต้และเล่าเรื่องที่ยิปโซถูกจับตัวไปให้เขาฟัง ทุกคนกลับไม่ตกใจและไม่พยายามที่จะตามหาราวกับว่าเขาไม่ใช่ลูกแท้ๆของชาโต้และไม่ใช่หญิงคนรักของทาเคชิ ดูไม่มีใครเป็นห่วงเป็นใยเธอเลยแม้แต่นิดเดียว มีแต่นาตาลีที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเพื่อที่จะตามหา อ่าโอเคครับ นี่เป็นเนื้อหาของศิลานะครับผม ศิลา สองพันยี่สิบ นะครับ The ศิลานะครับในตอนที่สามนะครับเนื้อหาก็จะเป็นเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วนะครับผมตอนนี้เนี่ยศิลานะครับผมก็ถูกแย่งชิงกิจการไปนะครับผมจากชาโต้แล้วก็วันนะครับที่มีความแค้นแล้วก็ต้องการที่จะเอากิจการของศิลาไปนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยศิลาเนี่ยไม่ได้โฟกัสเรื่องกิจการของตัวเองนะครับแต่มาโฟกัสที่หญิงสาวที่ชื่อยิปโซนะครับซึ่งเป็นลูกสาวของชาโต้นะครับเธอเนี่ยได้โดนพ่อของเธอนะครับบังคับให้แต่งงานกับทาเคชินะครับและแม่เลี้ยงของเธอนะครับวันเนี่ยก็ต้องการที่จะกำจัดเธอนะครับเพื่อที่ต้องการสมบัติทุกอย่างพ่อของเธอนะครับซึ่งเธอเนี่ยโดนรังแกเยอะมากนะครับทำให้ศิลาเนี่ยต้องคอยปกป้องเธอด้วยความสงสารนะครับและทั้งคู่เนี่ยก็มีอะไรกันนะเพราะว่ายิปโซเนี่ยกลับตกหลุมรักศิลาเข้าไปแล้วนะครับแต่ศิลาเนี่ยก็ยังลืมหญิงสาวคนรักของตัวเองไม่ได้นะครับตอนนี้เนี่ยยิปโซยิปโซเนี่ยถูกจับตัวไปนะครับศิลาเนี่ยก็ตามไปช่วยนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยไปขอความร่วมมือจากชาโต้พ่อของเธอกับทาเคชิคู่หมั้นของเธอนะครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยดูไม่สนใจเลยนะครับไม่มีใครเนี่ยสนใจเลยแต่คนที่เข้ามาช่วยศิลาตามหาเนี่ยจะมีแต่นาตาลีนะครับผมลูกน้องของชาโต้ที่โตมาพร้อมกับโซนะครับโอเคเนื้อหาเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมในตอนที่สามนะครับตอนนี้เนี่ยตอนที่สี่มาแล้วนะครับผมทุกคนเนี่ยก็สามารถไปอ่านกันได้นะเดี๋ยวดูขอดูกระแสคลิปนี้ก่อนละกันนะครับผมถ้ากระแสคลิปนี้เนี่ยดีก็จะมาอ่านตอนที่สี่ให้ทุกคนได้รับฟังนะครับโอเคครับเนื้อหาจะอาจแตกต่างไปจากเวอร์ชั่นภาคแรกซะหน่อยนะซึ่งเราไม่รู้ว่าเนื้อหาภาคสองเนี่ยเป็นการเขียนขึ้นมาเล่นๆนะครับผมจากแฟนมิกหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นแบบว่าผู้เขียนนิยายตัวจริงเนี่ยมาเขียนแล้วลงเอาไว้หรือเปล่านะครับผมเราไม่รู้เหมือนกันนะยังไงก็รับฟังด้วยวิจารณญาณของตัวเองแล้วกันนะครับเนื้อหาแบบนี้เนี่ยมีคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเลยว่าแบบเฮ้ยแบบนี้ไม่ดีอยากให้กลับมาศิลากับมินตราเนี่ยกลับมาจิ้นกันเหมือนเวอร์ชันเก่านะครับอ่ะยังไงก็มาอ่านให้ฟังเพื่อความบันเทิงแล้วกันชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับเนื้อหาผิดพลาดตรงไหนนะครับผมเนื้อหาผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยไว้ในที่นี้แล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะในการทำคลิปต่อๆไปนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป ใจของคนเรา มีเท่าเท่ากัน คือเนื้อก้อนหนึ่งที่มันช่างอ่อนไหว แต่ใจในของเรา จะไม่เหมือนใคร ถ้าข้างในเข้มแข็งด้วยศรัทธา แม้ฟ้าจะมืดมนสักเพียงใดพายุกระหน่ำมาสักเท่าไรตราบใดยังมีแสงในใจฉันต้องไปบอกให้ฟ้าดินเป็นพยานใจจะสู้จนสุดหนทางใจนั้นไหนจะกัดจะ ขวางจะฝ่าจะฟาดฟันให้รู้ไป บอกให้ฟ้าดินเป็นพยานหากตัวฉันยังคงหายใจ หนึ่งชีวิตต้องมีความหมายจะหยัดยืนท้าทายให้มันรู้ว่าเราเป็นใคร มีแค่ดี ในชีวิตคนจงเลือกเอาอย่างที่ตนได้ตั้งใจ แม้ฉันจะเจ็บปวดสักเพียงไหนแพ้แรงจะกัดกินสักเท่าไรตามใดยังมีแสงในใจฉันต้องไปบอกให้ฟ้าดินเป็นพยานใจจะสู้จนสุดหนทางใครหน้าไหนจะกัดจะขวางจะฝ่าจะฟาดฟันในรู้ไปบอกให้ฟ้าดินเป็นพยานหากตัวฉันยังคงหายใจหนึ่งชีวิตต้องมีความหมายจะหยัดยืนท้าทายให้มันรู้ว่าเราเป็นใคร ว่าเราเป็นใคร บอกให้ฟ้าดินเป็นพยานไม่ว่าฉันต้องจบเช่นไรหนึ่งชีวิตต้องมีความหมายจะหยัดยืนถึงนาทีสุดท้ายที่เราภูมิใจ